สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวแบบใหม่ แบบสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ จะใช้อยู่ที่2สีนะ แล้วก็เทปกาว2หน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว105 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่8เส้นนะคะ ที่ความยาว28 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรง ติดด้วยเทปกาว2หน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2นี่นะคะ เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3นี่นะ เส้นที่4นะคะ กดตรงรอยพับนะ แล้วสอดเข้าตรงช่องที่1เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา แล้วก็จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน8กันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน8นะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3จะทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ ในลักษณะนี้นะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่ 3 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา ถ้าริบบิ้นบิดก็จับให้เข้าที่ได้ แบบนี้ เส้นที่ 4 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง 8 เส้นเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้ง 8 เส้นเลยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมานับริบบิ้นข้าม 3 เส้นนะคะ นี่นะ 1 2 3 จับเอาริบบิ้นพาดมา 1 2 3 จับเอาริบบิ้นพาดมา 1 2 3 จับเอาริบบิ้นพาดมา 1 2 3 จับริบบิ้นพาดมา 1 2 3 จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ คือเส้นนี้นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ในแบบนี้ เส้นที่3ค่ะ จับริบบิ้นมาตรงปลายเลยนะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ นี่นะคะ 1 2 3 แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้าม5เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 จับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ โค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้า วางตรงหน้าเส้นที่5นี่นะคะ แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ 1 2 3 4 5จับเอาริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้า แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะ1 2 3 4 5จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้า วางบนตรงช่องนี้เลยนะคะหน้าเส้นที่5นะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น5เส้นนะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะคะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยค่ะเราจะทำเหมือนกันเลยนะคะทั้ง5เส้นที่เหลือนี่นะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะ ต่อเลยสังเกตง่ายๆนะคะเราจะเสียบริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกหมดเลยนะคะ แล้วก็ออกช่องถัดมาไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้ นี่นะ นี่นะคะได้แบบนี้นะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะจะได้เป็นรูปตัวดอกขึ้นมาแล้วนะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะตัวนี้นะ8เส้นนี้นะคะ นี่นะคะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างเลยนะคะ ลอดผ่าน3เส้นมาเลยนะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา แกะเทปกาวสองหน้าออกค่ะ ค่อยดึงลงมานะคะ นี่นะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ตัวนี้นะ ตัดให้เท่ากันหมดเลยนะคะ ทั้ง8คู่เลยค่ะ นี่นะคะ พอเราตัดริบบิ้นให้เท่ากันหมดแล้วทั้ง8คู่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เราจะจับริบบิ้นสานเป็นคู่เลยนะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะ มาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วก็ขยับมาตรงปลายนะคะ เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ มาฝั่งด้านซ้ายมือ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8คู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นนี้นะคะ ถัดจากเส้นของเขามานะ นี่นะคะ มาฝั่งด้านซ้ายมือ แล้วก็ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ นี่นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ8คู่เลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงกลาง ระหว่างเส้นด้านในกับกลีบด้านนอกนี่นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้น8คู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้นะคะถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้น8คู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวทวีทรัพย์สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ